บอกแล้วให้ย้ายบ้าน
ไอ้หมิวไปไหนวะ บันได เอม ต้องปรับแสงไหมเนี่ยฉันลืม ขอโทษด้วย โอ๊ยเอาชีวิตดีขึ้น
แม่ ประมาณ200 รูป ทำไมวันนี้หนีแม่มาได้ พี่ขวัญทำไมหนีคุณแม่มาได้
ยังไม่ได้กลับบ้านไงยังไม่ได้กลับบ้านไง
อ๋อใหม่แล้วนี่
เพิ่งเลิกงาน
ต้องพาคุณแม่มาด้วยเหรอ
Nick.k เดี๋ยวมันก็ไม่สั่นเดี๋ยวมันก็สั่นเลย
มุมนี้ดีกว่า
อะไรอ่ะ เป่าอะไรก็แม่มาไงแม่มา เจ๊โมโหอยู่เดี๋ยว
ที่ไหนแล้ว
เจ๊เครียดเจ๊เครียด
หายไปไหนแล้ว
นั่งอยู่แถวนู้นน่ะนั่งอยู่แถวนู้น
นางโมโหไปอีก ทุกทางแก้ต้องมีปัญหา
ฮ่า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 
เฮ้ยเดี๋ยว
ปัญหาต้องมีทางแก้
อันนี้มุกหรืออะไร
มุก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  มุกหรือเปล่าไม่รู้
สวยงามมากๆขอบคุณครับ ของพี่แฟร์เดี่ยวเปล่า หรือว่าคู่พี่ขวัญ
<laughs>
ก็พี่ขวัญพี่แฟร์เป็นแฝดกันนี่
เออเป็นแฝดก็มา
เป็นแฝดใช่ไหม
แฝดแฝดแฝด แฝดไม่ใช่แฟนเอาโหดีดิ
พรุ่งนี้ไปหาเขาเปล่า
อะไรพี่ขวัญ ไม่ทำงาน